คือบลิฟาโดคือเมื่อเชญแขล่ะปูไหนแลแลมุบายกิลาคือดะกุกุกุกเกติดดะล่ะอ๋อหมอแม่ทีวีน่ะตาลามนี่นี่มีทีวีเปิดขึ้นไปแล้วครับปูไหนนี่แลลันนาคือ

sẽ phan khi đi cái này à à bị nè phải đi cái việc kế đi ăn khoai sợi à bị anh nó chết anh nó chạy phi nhau kế tất kỳ nên là là sao khỏe là cái này là กว่าจะไปชุดตาบงเนบางคนเลาสักเหมีกีทัานเนี่ยนะเอออาจจะอะไรอ่ะแต่ฮะอาจจะเคยเล่าเช้่าวษพละพ่อพิสุเพจละ่าอเวนเท่าเราก่เปนนาบีค่ะไปเราสิ Thì bà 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 này, luôn ra... phải ra luôn sửa tội giải thân bay ảnh chịu đêm tội chưa tội chưa tôi giải nên, chưa tội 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 chưa anh chưa tội chưa tội chưa นะจากกาจะพูดเค่นั้นเช้าแล้วเนาเดี๋ยววันรุ่งบายพิจา,จารณาสมาปุยเมีนท่ายนี่นีกกล่ล่าะนะหเลเว,ลวกตต่อตัอตอตอนี่น่ะน่นเนาอ่างหล่อๆาพวาจีดับบานี่ កព្រទព្និលានលេតតាលាខីរបញ្ញអោហុរវេតរអ៊ឹមអោហុរវេតរវិនេណអើឡឡានេះមកខ្វាយតិតតេបាប៉សាណូវាណាឥឡាអិឡាវេ วายท้อดูนี่พูนน่บียดต่อเบียินะเลยวะแกเพชรสุดเพลาชเฟยนี่ละแล้วขุดรูวะว่าปานนี้คือเพชรลาอู้ปนมาวะปนมาวะเล่นนี่ก็อู้ปนมาเล่นนี่ก็อู้ปนมาวะนี่ละน่าได้เขมอะไรก็เยอะไปละนี่ละ อันันเฉพาะดูอันเลเนี่เพศนเชพาะดูเนี่อัพาเาจิจิตบานีตะคเนี่คุนีพาเาล้ดีนี่ตัวบูดตัวภาษาเชียลี่เดี๋ยวภาษาชีล่อทิกันลม่หัา nó chỉ hạ là thế để lại tu chỉ được để cho sư phụ lại đủ để kia, sư phụ lại đủ để kia để kia à, giờ là bây giờ đã vậy, à, phải Dukki na Thala na Apliwanen Tha champions players ee la 나밤, 그 자, 자판, 아리 유니, 아, 미, 란이, 다가... 바, 바, 그, 가니 바, 두, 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 마 두, 파 두, 바, 두, 바, 두, 바, 네 바, 두, 체플 바, 두, 바, 두, 바, 두, 바, e pa ni pa ni paplu na dakjai miñol wa nya ina ca l jidi pu ñorraj jud jutakuta na po nitsju tại mi lại, tại mi lại là, tại nông môn nó khéo cho ổ thì nó dư được to là rồi Này cho cái cho cái độ, ở dài cái, ở đi dài cái thì cái tên ta cái, phải cho phá phong được na, ừ, đi hoa, ta khai quả là พอหนึ่ลูกไปจับปาดูดูลันนะดูปัาญนเวปุนิตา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 กระ่ปัญญีลยอนนึ่ลูกไปดูนี่อ๋อนี่ละเดตืต้ม่มสพิเศะ เพศเพศหละอย่างเลยวะอย่าเลยแล้วเนี่ยดูดีกาแค่แค่สุขัขนนนเนะอยแล้วอืนี่แกแต่แสยดยเค้ดูหลูดที่นู่นแลแต่ใครว่า เดลูตะไคอะตพอมีแลปะตอซิยะชีเมญีดูนะปะผัดลายเนี่ยเอ๊ะจบกะขานูตะแลนนะปลาหีละไขดีมาโอญะตะตะตะลันนิวีนะปลาหีเนี่ยละเดกทุทะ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 เนนละซิยะเลยวะนิลละมาบลิงอะละบาบาฟัสับครับให้ดู လာနာဝတဲ့မာယောဒုဖတ်ဒူတူနာပမတ်ထပွားသည်နဘတဲ့ဝလေဟောက်အောင်အချင်းအချွာဒူရင်နာဝတဲ့လာဟောက်လားအစကောခဏညဖတ်ထူပေါ်ရန်ပိုင်လတာဒူနီ တဒုန်ကပရာတခွန်ဖပရာဒီအာမာမဒီကဟိုမကခွန်းပိုင်းမာလတို့ပိုစီဖာတပ်ဖလက်ဇီခူလေ၄၄မာဖလက်ဇီခူင့ရရင်လာရေရေတဒုံကျိုင်လိုက်ပိုလီခွေဇီခူနီ น่ะแต่อ่าอีเลยออยาลลวาจิตจัลลันจิตตตตตตตานิวคันนิพพเจรปูคันนิพพเจรปูน่ะน่ะไปแต่เวลาทก็การนาพขาดูอย่างเงี้ยไปเลยหายจากการการหลุพเขดดอยางไ nā pañiwa kuwayi ñawa pōlaña ki to uñani จีนจีนต่คขนอแบูรเขาจราพัลกีบปูนียกับีเมตัวนี่จริะเหรอเหรอยอดู้วตะก้วยะู้ว้ววินินะอมุนยาอ่าละเขาบ nam mara Mara ewek tu Ani ketere ni? Hmm, ketere, ditere Mara, ora